สวัสดีครับได้เวลาของจับจ้องมองจีนครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในประเทศจีนในทุกมิติกับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณครับท่านผู้ชมครับนับตั้งแต่ที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้มีการเสนอข้อริเริ่มธรรมาภิบาลโลกในการประชุมองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาทั่วโลกเองต่างก็ให้ความสนใจกับแนวคิดนี้นะครับวันนี้ครับอยากจะพาท่านผู้ชมไปทำความเข้าใจและทำความรู้จักกับหลักการสำคัญของข้อริเริ่มธรรมาภิบาลโลกให้มากยิ่งขึ้นกับท่านทูตจางเจี้ยนเว่ยเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยว่าทำไมจีนถึงผลักดันแนวคิดนี้เพื่อโลกที่สงบสุขและการก้าวเข้าสู่ประชาคมที่มีอนาคตร่วมกันของมนุษยชาติครับ
女士们、先生们、朋友们，中国始终是国际秩序的维护者，全球发展的贡献者，世界和平的建设者。同为全球发展国家，中泰是改革完善全球治理的中坚力量。中方愿同泰方一道，坚定站在历史正确一边，站在人类进步一边，站在多边主义一边，携手发挥示范作用，积极践行全球治理倡议，共建和平美好家园。
นี่คือคำกล่าวของท่านจางเจี้ยนเว่ยเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยในงานปาฐกถาพิเศษความสัมพันธ์ไทยจีนกับธรรมาภิบาลโลกซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีนร่วมกับสถาบันสื่อและบริหารธุรกิจไทยจีนมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตและ China Media Group หรือ CMG ครับ ในงานนี้ท่านทูตจางได้ยกหลักการ 5 ข้อตามข้อริเริ่มธรรมาภิบาลโลกหรือ Global Governance Initiative ที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เสนอในที่ประชุมองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับซึ่งนับเป็นผลิตผลสาธารณะที่สำคัญที่จีนมอบให้แก่ประชาคมระหว่างประเทศต่อเนื่องจากข้อริเริ่มการพัฒนาระดับโลกข้อริเริ่มความมั่นคงระดับโลกและข้อริเริ่มอารยธรรมระดับโลกครับ และการแรกที่ท่านทูตเน้นย้ำก็คือการธำรงไว้ซึ่งความเท่าเทียมทางอธิปไตยและศักดิ์ศรีของทุกประเทศครับไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กแข็งแกร่งหรืออ่อนแอมั่งคั่งหรือไร้เสถียรภาพร่ำรวยหรือยากจนเพียงใดทุกประเทศมีสิทธิ์ที่จะเลือกระบบสังคมและเส้นทางการพัฒนาของตนเองได้อย่างอิสระและมีสิทธิ์ที่จะมีส่วนร่วมตัดสินใจและได้ประโยชน์อย่างเท่าเทียมกันในกระบวนการกำกับดูแลกิจการระหว่างประเทศครับ ท่านทูตมองว่าปัจจุบันลัทธิครองความเป็นใหญ่และการเมืองแบบอำนาจนิยมกำลังแพร่หลายแต่จีนกำลังสนับสนุนให้เสียงของกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาถูกรับฟังอย่างกว้างขวางมากขึ้นครับ หลักการต่อมาคือการธำรงไว้ซึ่งหลักนิติธรรมระหว่างประเทศโดยบางประเทศเลือกที่จะใช้กฎระเบียบระหว่างประเทศเฉพาะที่เหมาะสมกับตนเองเท่านั้นและยังพยายามบังคับใช้กฎของตนเองต่อประชาคมระหว่างประเทศด้วยสวนทางกับจีนที่เข้าร่วมกับองค์การระหว่างประเทศเกือบทั้งหมดเป็นผู้นำในการร่างกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศและนำเสนอแนวทางและภูมิปัญญาของจีนเพื่อแก้ไขปัญหาผ่านนวัตกรรมที่ปฏิบัติได้จริงครับ การธำรงไว้ซึ่งลัทธิพหุภาคีเป็นหลักการพื้นฐานของธรรมาภิบาลโลกข้อที่ 3 ครับในขณะที่บางประเทศถอนตัวจากข้อตกลงและองค์กรระหว่างประเทศแล้วตั้งเป็นกลุ่มก๊วนเพื่อเผชิญหน้ากันโดยอ้างในนามของกลุ่มความร่วมมือ จีนกลับยึดมั่นในระบบที่มีสหประชาชาติเป็นแกนหลักและมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการปฏิรูปและพัฒนาระบบธรรมาภิบาลโลกสนับสนุนองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้กลไกบริกส์เวทีความร่วมมือระหว่างประเทศ1แถบ1เส้นทางและองค์กรอื่นๆอีกมากมายครับ 4 ก็คือการยึดมั่นในแนวทางที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางโดยจีนให้ความสำคัญกับประชาชนเป็นอันดับแรกและจะส่งเสริมการพัฒนาร่วมกันเพื่อสร้างความรู้สึกว่าประชาชนได้ประโยชน์มากขึ้นรับมือกับความท้าทายระดับโลกได้ดีขึ้นเพื่อสร้างความรู้สึกมั่นคงมากขึ้นและส่งเสริมผลประโยชน์ร่วมกันของทุกฝ่ายให้ดียิ่งขึ้นเพื่อสร้างความรู้สึกว่าประชาชนเป็นสุขมากขึ้นและทำให้แนวคิดความร่วมมือที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์เป็นฉันทามติในยุคโลกาภิวัตน์ที่เรียกกันว่าหมู่บ้านโลกครับ
里面最核心的其实是以人。
และหลักการที่ 5 และหลักการสุดท้ายคือการยึดมั่นในแนวทางที่มุ่งเน้นการปฏิบัติจริงครับโดยจีนเป็นผู้นำในการพัฒนาธรรมาภิบาลโลกความคิดริเริ่มเพื่อการพัฒนาร่วมกันอย่างมีคุณภาพภายใต้โครงการ1แถบ1เส้นทางการจัดตั้งธนาคารเพื่อการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแห่งเอเชีย กองทุนเส้นทางสายไหมและธนาคารเพื่อการพัฒนาใหม่ของกลุ่มประเทศบริกส์ซึ่งจีนพร้อมด้วยไทยและประเทศอื่นๆจะยังคงใช้กลไกของสหประชาชาติองค์การระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องและกลไกพหุภาคีระดับภูมิภาคและอนุภูมิภาคเพื่อมีส่วนร่วมในการปฏิรูปและยกระดับธรรมาภิบาลของโลกต่อไปครับ
女士们、先生们、朋友们，今年是中泰建交50周年，半个世纪以来，中泰两国始终风雨同舟，成为不同制度国家间平等相待、互利共赢的典范。泰国是高质量共建“一带一路”的重要伙伴，也是推动全球治理的重要力量。中泰一家亲不仅根植于两国源远流长的传统友谊，更体现在双方对和平、发展、公平、正义的共同追求上。习近平主席提出的全球治理倡议，为中泰合作明确了方向，打开了广阔空间，也为共建更为稳定、更加繁荣、更可持续的中泰命运共同体注入了持久动力。
นอกจากนี้ท่านทูตจางเจี้ยนเว่ยก็ยังไม่ลืมที่จะกล่าวถึงความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างจีนและไทยที่ครบรอบ 50 ปีในปีนี้ครับ โดยเน้นย้ำว่าทั้งสองฝ่ายจะต้องเสริมสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน และความเข้าใจในประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับอำนาจอธิปไตย ความสามัคคี และบูรณภาพแห่งดินแดน พร้อมปกป้องผลประโยชน์หลักของกันและกันอย่างมั่นคง ส่วนในเรื่องสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค จีนสนับสนุนการแก้ไขข้อขัดแย้ง ผ่านการเจรจาและการปรึกษาหารือครับ ดังนั้นกรณีความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา จีนจึงไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัว ยึดมั่นในจุดยืนที่ยุติธรรม และเป็นกลางมาโดยตลอด พร้อมมีบทบาทเชิงสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง ในการส่งเสริมเสถียรภาพ ลดความตึงเครียด และแก้ไขข้อพิพาทโดยสันติครับ ในงานเดียวกันนี้คุณชิปจิตนิยม รองประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศวุฒิสภา ยังได้ขึ้นกล่าวปาฐกถา ในหัวข้อธรรมาภิบาลโลก อนาคตแห่งสันติภาพร่วมกันด้วยครับ
สิ่งที่ท่านผู้นำจีนได้สร้างคุณูปการให้กับโลกนั้นต้องถือว่ามากมายมหาศาล แม้แต่คำว่าธรรมาภิบาลหลังจากที่ท่านพูดที่เทียนจินนะครับเมื่อวันที่1 กันยายนที่ผ่านมา ก็ปรากฏว่ามีคน search หาคำว่าธรรมาภิบาลเนี่ยนะครับ หรือว่า governance เนี่ยนะครับมากมายในโซเชียลมีเดียนั่นก็แสดงว่าคนทั่วโลกให้ความสนใจกับเรื่องธรรมาภิบาลเป็นอย่างยิ่งนะครับ คราวนี้พูดถึงธรรมาภิบาลคงไม่ต้องอธิบายเป็นภาษาไทย แต่ว่าการที่จะเป็นธรรมาภิบาลได้เป็นตัวอย่างที่ดี ผมไปศึกษา อาจจะเรียกได้ว่าเป็นคัมภีร์ของผู้นำจีนอย่างสีจิ้นผิง ท่านเขียนไว้เกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของผู้นำจีนของสีจิ้นผิงเนี่ยเล่มหนาขนาดนี้ฮะ 4-5 เล่ม ผมไปที่จีนก็ได้รับเป็นของขวัญกลับมา แล้วก็มีแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ เขาบอกว่าการที่จะสร้างความเชื่อถือ ให้คุณมีความมั่นใจว่าคุณมีธรรมาภิบาลเนี่ยนะครับ คุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าคุณมีธรรมาภิบาล ให้เป็นที่ประจักษ์ เรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านจีนให้ความสำคัญอย่างมาก เมื่อกี้ท่านผู้ดำเนินการก็บอกว่าไทยก็ถือเป็นหนึ่งในประเทศที่จีนยอมรับว่าเป็นมหามิตรของจีนด้วย แต่ว่าการดำเนินนโยบายของจีนไปในทิศทางใดที่ทำให้เรามีความมั่นใจว่าจีนทำตามนั้นจริงๆเนี่ยนะครับ ก็มีหลักการของท่านสีจิ้นผิงเหมือนกันท่านบอกว่าการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านนั้นจำเป็นจะต้องมีวิสัยทัศน์สร้างความใกล้ชิด ซื่อสัตย์เอื้อเฟื้อ และอารมณ์อร่วยด้วย นี่คือหลักการสำคัญในการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านนะครับ เราต้องลดอคติ เลิกการดูหมิ่นเหยียดหยามนะครับ ลดความเครียดแค้นและสงคราม ท่านพูดมันมองเห็นนะว่าหลายประเทศเอาง่ายๆจีนไทยกับกัมพูชา ตอนนี้ เข้าล็อกนี้เป๊ะพอดีนะครับสีจิ้นผิงประกาศชัดเจนนะครับว่าเราในฐานะจีนนั้นจะไม่ครอบครองความยิ่งใหญ่นะครับ ไม่ขยายอิทธิพลข่มเหงรังแกใคร และจะไม่ยัดเยียดความทุกข์ยากอย่างที่จีนเคยประสบมาแล้ว ผมกล่าวในเบื้องต้นนะครับว่าจีนเคยรบกับญี่ปุ่น สมัยสงครามโลกที่สองจีนมองความเจ็บปวดที่ถูกญี่ปุ่นรุกราน ในสมัยนั้นท่านคงจำเรื่องราวของที่นานกิงได้ที่มีการสังหารชาวจีนมากมาย จีนบอกว่าจีนผ่านประสบพบการมาแล้วก็ไม่อยากจะให้คนทั่วโลกได้กลับประสบภาวะเช่นนั้น เพราะฉะนั้นจีน จะไม่ครอบงำประเทศอื่นอย่างเด็ดขาด จะมีการครอบครอง
สวชิปย้ำว่าไทยต้องแสดงบทบาทเชิงรุกในเวทีโลกโดยรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจและสร้างพลังภายในประเทศผ่านนวัตกรรมการศึกษาและเศรษฐกิจฐานรากครับขณะเดียวกันคุณชิปก็เชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ไทยจีนจะยังคงแน่นแฟ้นและเติบโตต่อไปหากไทยรู้จักรักษาความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจการเมืองและวัฒนธรรมและนำแนวคิดธรรมาภิบาลแบบจีนมาปรับใช้โดยยึดคุณธรรมความจริงใจและผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักครับ ปัจจุบันประเทศจีนให้ความสำคัญกับข้อริเริ่มธรรมาภิบาลโลกขนาดไหนไปติดตามกับคุณชุยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา หากอ่านรายงานของสื่อต่างประเทศ ข้อริเริ่มธรรมาภิบาลโลก เป็นหัวข้อที่ได้รับความสนใจอย่างมาก แล้วข้อริเริ่มธรรมาภิบาลโลก มีเนื้อหาอะไรบ้าง ขอเชิญติดตามครับ วันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน เสนอข้อริเริ่มธรรมาภิบาลโลก ในที่ประชุมสุดยอด องค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ที่นครเทียนจิน ข้อริเริ่มธรรมาภิบาลโลก ยึดมั่นในความเสมอภาคทางอธิปไตย ยึดมั่นในหลักนิติธรรมระหว่างประเทศ ปฏิบัติตามหลักพหุภาคีสนับสนุนแนวทางเน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง และมุ่งเน้นการปฏิบัติให้เป็นจริง ข้อริเริ่มธรรมาภิบาลโลกแก้ไขปัญหาปัจจุบันและแก้ไขปัญหาที่แท้จริง แนวคิดสำคัญประการหนึ่งของข้อริเริ่มธรรมาภิบาลโลกคือการให้เสียงที่ดังยิ่งขึ้นแก่ประเทศกำลังพัฒนาทั่วโลก ข้อริเริ่มธรรมาภิบาลโลกสนับสนุนแนวทางที่ประชาชนเป็นศูนย์กลาง เน้นว่าประชาชนประเทศต่างๆเป็นผู้มีส่วนร่วมและผู้ได้ประโยชน์จากธรรมาภิบาลโลก ระยะต่อไปธรรมาภิบาลโลกควรมีการปฏิรูปและปรับปรุงอย่างไร ในวิสัยทัศน์ของจีนคือประชาคมโลกควรใช้ประโยชน์จากสหประชาชาติองค์กรสากลที่เกี่ยวข้อง กลไกพหุภาคีระดับภูมิภาคและอนุภูมิภาค ผนึกกำลังเพื่อรวมพลังให้ความสำคัญกับประเด็นเร่งด่วนและล่อแหลมต่างๆสิ่งนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ข้อริเริ่มธรรมาภิบาลโลกของจีนไม่ได้มุ่งหมายที่จะเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดแต่มุ่งที่จะเพิ่มความสามารถในการบังคับใช้และประสิทธิภาพของระบบตลอดจนกลไกระหว่างประเทศที่มีอยู่แล้ว เพื่อให้ระบบและกลไกเหล่านี้สามารถรับมือกับความท้าทายระดับโลกต่างๆได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพมากขึ้น และตอบสนองผลประโยชน์ของทุกประเทศได้ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศกำลังพัฒนา ช่วง 4 ปีที่ผ่านมาจีนได้เสนอข้อริเริ่มระดับโลกที่สำคัญ 4 โครงการ ในด้านการพัฒนาความมั่นคงอารยธรรมและธรรมาภิบาล สิ่งเหล่านี้ได้เสริมสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงให้กับโลกที่ผันผวน สะท้อนให้เห็นถึงความรับผิดชอบของประเทศใหญ่ ข้อริเริ่มเหล่านี้ได้รับการชื่นชมและตอบรับอย่างกว้างขวางพิสูจน์ให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของจีนในการดำเนินไปในเส้นทางที่ถูกต้องชอบธรรมสอดคล้องกับแนวโน้มทั่วไปและชนะใจประชาชน ไม่ว่าสถานการณ์ระหว่างประเทศจะเปลี่ยนไปอย่างไร จีนจะทำงานร่วมกับทุกฝ่ายเพื่อส่งเสริมการปรับปรุงระบบธรรมาภิบาลโลกให้เป็นไปในทิศทางที่ดี ผลักดันการสร้างประชาคมมนุษย์ที่มีอนาคตร่วมกัน
ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับกลับมาพาไปติดตามความภาคภูมิใจของคนไทยกับโขนไทยที่ได้ไปร่วมแสดงในงานศิลปะวัฒนธรรมที่ 12 ปันนาประเทศจีนครับ